This call is now being recorded.
ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับบทเรียนออนไลน์ใน อี พี สอง นะครับ อี พี นี้เรื่องมวลอะตอมเฉลี่ยนะครับ จากครั้งที่แล้วเราได้เรียนเกี่ยวกับมวลอะตอมไปนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เอกสารนะครับ สามารถไปโหลดตามลิงก์ที่ครูแนบไว้ได้เลยครับวันนี้นะครับ เราจะมาเริ่มที่มวลอะตอมเฉลี่ย เนื่องจากว่าธาตุนะครับ เขาก็จะมีไอโซโทป ไอโซโทปคือธาตุชนิดเดียวกันที่มันมีมวลไม่เท่ากัน ดังนั้นการที่เขาจะใช้มวลอะตอมนะครับ จึงจะต้องนำเอามวลอะตอมทั้งหมดนะครับมาเฉลี่ยกันนะครับ ซึ่งมวลอะตอมเฉลี่ยก็จะคิดจากผลรวมนะครับของเปอร์เซ็นต์ที่มีในธรรมชาติของแต่ละไอโซโทปนะครับ ไปคูณกับมวลนะครับ และนำมาหารด้วย หนึ่งร้อย นะครับ ก็จะได้เป็นมวลอะตอมเฉลี่ยออกมานะครับ อ่ะ ทีนี้เราลองมาดูคำถามทบทวนนะครับ จากที่ครูพูดไปเมื่อกี้นะครับ ไอโซโทปคืออะไร ไอโซโทปคือธาตุชนิดเดียวกัน ที่มีมวลไม่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะต้องนำมวลมันมาเฉลี่ย ทีนี้เปอร์เซ็นต์ในธรรมชาติของธาตุนะครับ มาทบทวนเกี่ยวกับเรื่องเปอร์เซ็นต์กัน หากธาตุ Z มีสองไอโซโทป ก็คือไอโซโทป สิบห้า กับไอโซโทป สิบหก ปริมาณในธรรมชาติของธาตุ Z นะครับ สมมติว่ามีอยู่ x เปอร์เซ็นต์ ปริมาณในธรรมชาติของ Z สิบหก จะมีกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อ่ะ ทีนี้ปริมาณพวกนี้นะครับ มันจะต้องรวมกันให้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้มีอยู่แล้ว x เปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็คือเป็น หนึ่งร้อย ลบ x นั่นเองนะครับ มาดูอันต่อมา ถ้า y มี สาม ไอโซโทป สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ไอโซโทป สิบสอง มีอยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไอโซโทป สิบสาม มีอยู่ x เปอร์เซ็นต์ ไอโซโทป สิบสี่ จะมีกี่เปอร์เซ็นต์ ดูนะครับ อันนึงมี แปดสิบ ละ อันนึงมี x อีกอันนึงก็จะเป็น ยี่สิบ ลบ x นั่นเอง เพราะมันต้องรวมกันให้ได้ หนึ่งร้อย นะครับ อ่ะ ทีนี้เราลองมาทำโจทย์ฝึกทักษะกัน ข้อแรก ธาตุ A ประกอบไปด้วย สอง ไอโซโทปในธรรมชาติ คือ เอ สามสิบ และ เอ สามสิบสอง ซึ่งแต่ละไอโซโทปนั้นก็จะมีปริมาณเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ มวลอะตอมเฉลี่ยของธาตุควรเป็นเท่าไหร่นะครับ เราจะคำนวณยังไงนะครับ มวลอะตอมเฉลี่ยของธาตุ อ่าเราจะคิดจากผลรวมนะครับของปริมาณเปอร์เซ็นต์คูณกับมวลอะตอมของแต่ละไอโซโทป ทีนี้เราลองมาจับโยงกันเลยครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของอะไร คือของ สามสิบ นะครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือของอะไร ก็คือของ สามสิบสอง นะครับ จับคู่กันนะครับ คูณกันแล้วนำมาบวกกัน เอา สามสิบ คูณด้วยเปอร์เซ็นต์ของมันก็คือ สามสิบห้า บวกกับ สามสิบสอง คูณด้วยเปอร์เซ็นต์ก็คือ หกสิบห้า นะครับ จากนั้นรวมกันนะครับ แล้วนำมาหารด้วย หนึ่งร้อย ก็จะกลายเป็นมวลอะตอมเฉลี่ยของเขานะครับ ก็คือได้เท่ากับ สามสิบเอ็ดจุดสามศูนย์ นี่คือมวลอะตอมเฉลี่ยของธาตุ A นะครับ ทีนี้เราลองมาหาของธาตุ B นะครับ ธาตุ B มีสองไอโซโทป คือ ห้าสิบ กับ ห้าสิบสอง ถ้าข้อนี้เขาบอกมวลอะตอมเฉลี่ยมาแล้ว ให้เราหาเปอร์เซ็นต์นะครับ ของไอโซโทป ห้าสิบ และ ห้าสิบสอง ครูสมมติว่าไอโซโทป ห้าสิบ เขามี x เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นไอโซโทป ห้าสิบสอง ก็จะมี หนึ่งร้อย ลบ x นั่นเองนะครับ จากการหา มวลอะตอมเฉลี่ย เราก็จะคิดจาก ห้าสิบ คูณกับเปอร์เซ็นต์ของเขาก็คือ x นะครับ บวกกับ ห้าสิบสอง คูณกับ หนึ่งร้อย ลบ x ทั้งหมดนะครับ รวมกันแล้วก็หารด้วย หนึ่งร้อย นะครับ มวลอะตอมเฉลี่ยให้มาแล้วก็คือ ห้าสิบเอ็ด จุดห้าศูนย์ นะครับ อ่า ทีนี้ คูณ ห้าสิบสอง กระจายเข้าไปในวงเล็บนะครับ ตรงนี้ได้ ห้าสิบ x บวกกับ ห้าพันสองร้อย ลบกับ ห้าสิบสอง x ตรงนี้หารด้วย หนึ่งร้อย นะครับ ย้าย หนึ่งร้อย มาฝั่งทางซ้ายมือครับ ก็จะได้เป็น ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ตรงนี้ ห้าสิบ x นะครับ ลบกับ ห้าสิบสอง x ก็เหลือเป็นลบ สอง x อ่า ย้ายข้างนะครับ เอา สอง x มาไว้ฝั่งนี้ เอา ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ มาลบนะครับ ก็จะเหลือ ห้าสิบ เพราะฉะนั้น x จะเหลือเท่ากับ ยี่สิบห้า ครับ ดังนั้นเปอร์เซ็นต์ของ บี ห้าสิบ ก็คือ ยี่สิบห้า ครับ ทีนี้ของ ห้าสิบสอง ก็คือ หนึ่งร้อย ลบ x ครับ B ห้าสิบสอง ก็ได้เท่ากับ หนึ่งร้อย ลบกับ ยี่สิบห้า ก็เหลือเป็น เจ็ดสิบห้า นะครับ พวกนี้คือเปอร์เซ็นต์ที่มีในธรรมชาตินะครับ ของ ห้าสิบ ก็คือได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าสิบสอง ก็คือได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือโจทย์เกี่ยวกับมวลอะตอมเฉลี่ย นักเรียนลองไปฝึกทำอีก สาม ข้อนะครับ เพื่อฝึกทักษะความคิดรอบยอดนะครับ ลองดูนะครับ สาม ข้อนี้ นะครับ สำหรับวันนี้ สั้นๆนะครับ แค่นี้ก่อน แล้วไปเจอกันใน อี พี สาม สวัสดีครับ